เรียบร้อยสำหรับกระปุกจ้าทุกคนสวัสดีสุขทุกคน บัดนี้อันที่เหลืออยู่ในกระมังนี่เดี๋ยวก็จะแพ็คโอ้ยพัดลมเขาโทรศัพท์ จะแพ็คใส่ถุงอันนี้จะแพ็คใส่ถุง อันนี้เก็บอืมอันนี้เก็บใส่ไอ้ กระจาดไปใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ ที่เป็นแพ็คเป็นโหลเป็นโหลนี่เป็นห่อเป็นห่อนี่คือเขาเจ้าสั่งแล้วนะคะออเดอร์มีออเดอร์มีเจ้าของแล้ว เออเขาก็จะ อันที่บ่ท่านนี่มีคนจองคนซื้อเขาก็จะเก็บใส่ตู้ไว้ มีคน ทักมาซื้อหรือว่าเขาเขาเจ้ายางมาซื้อขี่รถมาซื้อก็อะ ก็จะได้กินกันไป อันนี้อันนี้มีเจ้าของแล้วนี่ อันนี้เป็นกระปุกใหญ่ กระปุกใหญ่ก็โหลนึงอันนี้ก็เป็นถุงละโหลละโหล แพ็คละโหลละโหล อันนี้ก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงซีนเอาอันนี้เพราะว่า มัน กระปุกหมดมื้ออื่นจะได้ไปซื้อกระปุกมาแบบ เหมาร้านเลยแหละก็คือต้องเอารถซาเล้งไปใส่เอาละมื้ออื่น เอากระปุกเอา ขวดเอาหยังมา กระปุกนี่คือเขาจะ กระปุกรุ่นนี้นะทุกคนนี่ กระปุกรุ่นนี้นี่จะเอาเห็ดลงท่านนี่ ก็สิประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยกันยังนั่นก็สิประมาณสามสี่ห้าร้อยนี่ละ แล้วก็จะเฮ็ดอย่างอื่นนำเฮ็ดน้ำเฮ็ดในเฮ็ดหยังนำจังซี่นะของโรงทานเฮาเฮาจะบ่ได้เฮ็ดเฮาจะบ่เฮ็ดอย่างเดียวแหม เฮาจะไปเฮ็ดอย่างเดียวเฮาจะเฮ็ดหลายอย่าง อันนี้อันนี้มีออเดอร์อันนี้จะเอาไปส่งลูกค้า สี่ห้าหก อันนี้คือคือขายน้ำบานเฮาจะแบบนี้แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่ง สั่งอันนั้นเดี๋ยวบงก็มีแถมอยู่นะคะก็แถมให้อยู่นี่แถมให้ไปอยู่ไปกินให้ไปซิมเบิ่งนกกระปุกน้อยๆจังซี่ แต่เฮาก็จะ เออ ขายน้ำบานเฮาสิประมาณนี้เนาะบ่บ่บ่ใครส่งบ่ส่งนั่นล่ะ คือส่งแบบเป็นแพ็คเอามันมันมันง่ายมันง่ายกว่านะทุกคน มันง่ายในการจัดส่งแล้วก็ไม่ต้องระมัดระวังในการจะแตกแล้วก็ต้องมานั่งล่อเข้มล่อหยังกันจังซี่นะ นั่นล่ะอีบงก็ เฮ็ดไปตามอันนี้แหละเนาะทุกคนเนาะตามความสะดวกคือว่าตามแบบว่าเฮา บ่อยากลำไรบ่อยากเข้มบ่อยากหยังสินะ มันก็บ่ได้ อีหยังลืนกันมากมายดอก ถ้าเฮาซีนเฮาก็ ใส่ถุง แบบถุงเหนียว แบบถุงเหนียวมันก็โอเค ก็สิได้อยู่ประมาณสามสี่แพ็คห้าแพ็คอย่างนี้ ไปเก็บใส่นั่นไปบัดนี้ เอาไอ้ สมผักเอาอันบักลิ้นฟ้าไปน้ำเด้อ
อืม
ฮะ สมพักเหลือหน่อยติ เจ้าของไว้กินติบะเนี่ย อ๋อมันขึ้นหลายเติบอยู่ ก็แบ่งไปแล้วมาจะถุงจากปั้นนั่นนะ ที่กินบ่เบื่อบ่เจ้าของก็ได้กินหลายละ เดี๋ยวยายบุญเพชรอันนี้ก่อนทุกคน โอเคทุกคนมานี่อ่ะเก็บเรียบร้อยนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วสำหรับ ภารกิจวันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแพ็คละครึ่งกิโลมันเหลือมันมัน มันเบิดมันเบิดถุงมันเบิดกระปุกแม่ทุกคนยายบุญก็เลยได้มา ใส่เป็นเป็นถุงครึ่งกิโลแบบนี้เอาไว้นะคะเอาไว้ขาย เอาไว้ให้สำหรับคนสั่งนะคะ นี่สองถุงบักใหญ่บักเอฟยังหนักอึ้งตึงนี่ อันนี้คือหนึ่งกิโลนะคะคือหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลนี่ก็ สองร้อยห้าสิบบาททุกคนค่าส่งแปดสิบบาทถ้าถ้าหนึ่งกิโลขึ้นไปก็คือ แปดสิบบาทเหมาจ่ายนะคะเหมาจ่ายแปดสิบบาทถ้าหาถ้าครึ่งกิโลก็คือห้าสิบบาทนี่ถ้าแพ็คเดียวนี่ห้าสิบบาทค่าส่ง นะคะก็บวกกับค่า ค่าปลาร้าหรือว่าน้ำพริกปลาทูของเราอย่างสิก็จะถ้าครึ่งกิโลก็ห้าสิบบาทบวกเข้าไปเนาะ อ่ายังสมมติว่าน้ำพริกปลาทูเราครึ่งกิโลก็สองร้อยใช่ไหมสองร้อยก็บวกตัวนี้เข้าไปบวกค่าส่งอ่ะห้าสิบบาทค่ากล้องค่าส่งอ่ะห้าสิบบาทก็เป็นสองร้อยห้าสิบจังตัวนี้จังตัวนี้ก็ครึ่งกิโลร้อยสามสิบบาท เออถ้าเป็นโลนึงจังค่อยหาเอ่อสองร้อยห้าสิบนะคะอ่า ร้อยสามสิบบาทนี่บวกค่าส่งอีกแปดสิบนะคะก็เป็น เป็นเท่าไหร่ล่ะ เออ เป็นร้อยแปดสิบเนาะใช่ไหม เนี่ย ทุกคนร้อยแปดสิบบาท บวกค่าส่ง ถุงละครึ่งกิโลบักเอฟนะคะทุกคนปลาร้าบองผัดสุก อันโมนี่กะเฮ็ดใส่ถุงเอาเจาะแจะไว้นี่กะ อันนี้ก็คือจะไปแจกเพื่อนบ้านนะคะแจกญาติญาติ แจกญาติญาติใกล้ๆอ้อมแอมโมนี่แหละ คนละถุงละถุงอืม อันนี้เขาก็จะเก็บเข้าตู้เอาไว้ให้ลูกค้ารอรอลูกค้าสั่งเออประมาณนั้น อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ สนใจเนาะนะคะเนาะสนใจอ่าเรื่อง สินค้าในช่องของเฮา สอบถามมาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมวกผ้าพันคอไม่ว่าจะเป็นเรื่องครีมนะคะวันนี้ก็ อ่าครีมก็สั่งมา ผู้เดียวกับออเดอร์มาอูยี่สิบตลับนะคะแล้วก็หมวกพร้อมหมวกติดผ้าพันคออีกหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งหนึ่งใบ ก็โอนเงินเรียบร้อยแต่ของอ่ะ ของอ่ะยังไม่ได้ส่งนะคะเพราะว่า ครีมยายบนอ่ะพอดีว่ามันกะเฮาส่งทุกมื้อแล้วเฮาก็บ่ได้เช็คออเดอร์โอ้บ่ได้เช็คของว่า มันมันเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดจังซี่นะพอดีว่าออเดอร์มาแบบ เยอะเลยเจ้าเดียว ของเฮาเหลืออยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ครึ่งครึ่งโหลเนาะครึ่งโหล วันนี้ยายบลก็เลยต้องสั่งเพิ่มสั่งแล้วล่ะคือทางบริษัทส่งเรียบร้อยละอืมยายบลก็ โอนเงินให้เขาก็ส่งของมาให้ ส่งเลขพัสดุมาให้เรียบร้อยก็คงจะบ่เกินอย่างช้าก็มะลืนมือมือนี้เพิ่นส่งมันบ่มื้ออื่นอาจจะบ่ฮอดอาจจะฮอดเป็นอ่า มื้อฮื้อ มื้ออื่นบ่ฮอดฮอดเป็นมื้อฮื้อจะประมาณช่วงไหนก็แล้วแต่ก็คงจะเป็น มื้อฮื้อนั่นแหละฮอดอ่าถ้าฮอดแล้วถ้ามันบ่ค่ำไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะสามโมงสี่โมงแลงเราจะส่งของไปเลยเพราะว่าลูกค้าท่านนี้ โอนตังเรียบร้อยนะคะทั้งคาหมวกทั้งคาครีมนะคะโอนมาเรียบร้อยแล้วเราก็ร้อนใจกลัวลูกค้ารอนานเนาะถ้าของมาถึงปุ๊บเขาก็จะ เอาไปส่งให้ทันทีเลยเขาส่งแฟลชนะคะส่งด่วนส่งแฟลชนะคะให้เลย อ่ะสำหรับคนที่ติดต่อสอบถามเข้ามาใหม่วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ ป้าพรหรือว่าพี่พรนะคะพยายาม add ไลน์มากเลยนะคะอยากได้สินค้าในในช่องของยายบนอ่าซึ่งเมื่อนั้นยายบนเอา เอาเขียดเนาะค่ะเนาะเอาเขียดแห้งมาโพดเออมาโพดมาอ่าลูกเขยเขาไปเขาไปไต่มาเขาไปไต่เขียดมาแล้วเขาก็เฮ็ดเป็นเขียดแห้งนะคะเขียดตากแห้ง อันเอาไปกินแล้วมันเยอะอืมยายบนก็เลยว่าแบ่งขายเป็นอย่างพอได้เงินใช้ ลูกก็เลยว่าเออแล้วแต่แม่จะขายแม่ก็เลยเอามาโพสต์ขายให้นะคะกับ มีคนสนใจนะคะก็อยากได้ก็เลยว่าอ่ะโอเคอยากได้เขาส่งให้ ก็อาพรก็พยายาม add ไลน์มานะคะลูกสาวคนอยากได้ก็เลยเก็บไว้นะคะเก็บไว้เก็บเขียดเอาไว้ให้บอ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 ส่งไปใส่บอขายให้ผู้ใด <laughs> คือล่อล่อเล่านะนะเออนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนั้นเนาะผู้ใดอยากได้อันใดก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อไม่ว่าจะเป็นครีมไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอหมวกเนาะเออแล้วก็ เป็นครีมหน้าขาวน้ำพริกปลาทูแมงดาน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งอืมแบบไม่ใส่แมงดาปลาร้าบองผัดสุกจังสีเนาะค่ะเนาะก็สั่งได้สำหรับช่องยายบนเริ่มอ่าเริ่มเพราะว่าว่างงานและเริ่มทำมาหากินนะคะหลังจากที่เราก็รับออเดอร์ไปด้วยขายของไปด้วยแล้วก็ทำของไว้ไปลงทานไปด้วยนะคะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพลงทานน้ำยายบนกับแจ้งได้เด้อค่ะเด้อลงทานเราก็จะทำปลาร้าบองผัดสุกนี่แหละใส่กระปุกนะคะแจกแล้วก็จะทำพวกน้ำขวดนะคะทำน้ำขวดนี่คือเขาจะทำน้ำเจ๊ควยทำน้ำมะพร้าวหอมมะเพชรมะพร้าวน้ำหอมเห็ดน้ำเจ๊กฮวยเห็ดน้ำลำไยแล้วก็เราก็จะมีขวดมาแพ็คนะคะขวดมาแพ็ค ส่งเอ็นอ่าอ่าอ่าแจกจ่ายนะคะ ลักษณะขวดของเรานะคะ ลักษณะขวดนี่สิเฮ็ดแบบนี้เด้อทุกคนเด้อนี่เขาจะเฮ็ดแบบนี้นะเป็นขวดน้ำเป็นขวดน้ำแบบนี้เลยนะคะนี่เออเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ อ่าจะเป็นขวดน้ำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นน้ำปลาร้าเด้อนี่ทุกคน อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่ยายบนอ่าทำไว้กินเองนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยเราอะไปซื้อขวดแบบนี้มา ซึ่งมันเป็นขวดที่เขาทำสำเร็จมา มันมีฝา มีอะไร มีล็อกเกลียวได้ด้วยอย่างสินะทุกคน มันล็อกเกลียวได้สบายสบายเลย สะอาดสะอาดเขาก็จะเอามาแบบ เอามาแพ็ค พวกน้ำเนี่ยเขาก็จะคือแบบพวกน้ำเขาก็จะเอามามาเฮ็ดเอาเองนะคะ เอาเราจะมาทำเองน้ำลำไยอ่าซื้อลำไยอบแห้งมาเขาก็จะมาทำเองนะคะ แล้วก็พวกเก๊กฮวยเขาก็จะซื้อเก๊กฮวยแห้งมาเขาก็จะมาเฮ็ดเอาเอง ลักษณะขวดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นขวดน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง อันนี้ขวดน้ำปลาร้า อ่า ลูกสาวว่าอยากให้ขายอันเนี้ย ก็ทำได้ประมาณร้อยกว่าขวดก็แจกพี่แจกน้องคนละซี่ละหาคนละเครื่องโหลคนละสองขวดสามขวดเอาไปกินไปซิมเนี่ยสินะทุกคน อันลูกสาวว่าแม่บ่ต้องขายดอก เวลาเขาซื้อเขาอ่ะ มันบ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดแล้วก็มันก็แพงน้ำมาสั่นเออยายบนก็เลยว่า แต่ก็มีคนมาแย่งซื้ออยู่ แต่ก็มีคนมาแย่งซื้อสำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะเราทำเองเนี่ยทุกคนเนี่ย เราทำเอง ถ้าถ้าถามว่าถ้าเฮ็ดขายอ่ะ ก็เฮ็ดได้ แต่ว่าต้นทุนมันมันมันก็สูง เพราะว่า ยายบนทำแบบ บ่ได้สุกเอาเผากินแม่ทุกคนยายบนเฮ็ด กินเองเหรอแบบตัวเองกินยังไงก็ทำอย่างนั้นมันก็เลยแบบ ไม่ขายดีกว่า ไม่ทำดีกว่าน้ำปลาร้าเนาะแม่นว่าเอาเป็นว่าปีใดสะดวก มีปลาช่อนปลาอะไรเยอะๆยายบนจังสิเฮ็ดทุกคนปีนี้ได้ร้อยกว่าขวดแบบนี้ได้ร้อยกว่าขวด นี่แหละน้ำเขาจะเอาใส่ขวดแบบนี้นะคะ เราจะทำใส่ขวดแบบนี้เลยไปทำโรงทานน่ะ จะไปเฮ็ดโรงทานน่ะจะเฮ็ดแบบนี้แหละทุกคน ถ้าผู้ใดอยากอยากร่วมอนุโมทนาโรงทานน้ำยายบนกะ เป็นเจ้าภาพน้ำยายบนกะอ่าแจ้งได้นะคะ อยากโอนเข้ามาว่ายายอ่า อยากสมทบอยากเป็นเจ้าภาพให้ยายเป็นสะพานบุญเฮ็ดโรงทานน้ำจังซี่โอเคนะคะ แล้วก็มี ซองเอ่อกฐินนะคะซองกฐินยายบนก็รับมาอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่บ่บ่ได้เอามาอันโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งอืมแต่ก็อยู่นั่นล่ะอยู่ในห้องยายบนนั่นล่ะคือยายบนรับมาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่มีผู้ใดนั่นยายบนก็จัดการเองนะคะ ก็คือใส่เองหยังเองรับมายี่สิบซองนะคะรับมายี่สิบซอง รับอันกฐินซองกฐินจากหลวงปู่มาฮะละตามนั่นล่ะทุกคนผู้ใดอยากได้สินค้าเอาไปกิน เอาไปใส่อ่าอยู่ในช่องของยายบลก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ หรืออยากจะอ่าเป็นเจ้าภาพลงทาน อยากใส่ซองอ่าทำยอดต่อยอดกฐินน้ำยายบลก็ แจ้งได้เด้อค่ะเด้ออนุโมทนาบุญน้ำกันนะคะเอาบุญเอาทานสร้างบารมี สะสมบารมีเนาะเอาเป็นว่าซ้ำนี่ก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับออเดอร์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจบ่ว่าจะเขามาเบิ่งคลิปซื่อๆหรือก็เอามากดไลค์กดหยังให้แล้วก็มาบางคนก็เข้ามา ออเดอร์สินค้ามาอุดหนุนจังซี่เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อ